ห่างสอง semitone คือสอง semitone สอง semitone สอง semitone ก็ ก็จะเท่ากับ หนึ่งโทน หนึ่งโทนหรือ บางทีเขาใช้เรียกคำว่า อาจจะเรียกคำว่า half step ครึ่งครึ่งก้าว half step หรือหนึ่ง step แต่นี่ก็ใช้เหมือนกันอ่ะสอง semitone กับหนึ่งโทน
จดแล้วไม่แจกไง อันเนี้ย
เอามีมีมีแจก มีมีเนี่ยแจกไปแล้ว วิธีการคือถ้าไอ้ตรงเนี้ยที่ที่ที่จะเห็นแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งไว้ในในในชีทที่ไปแจก ไอ้นี่ก็คือหนึ่ง semitone หนึ่ง semitone หนึ่ง semitone พอมาเรียงกัน เราเอาเราเอาช่วงห่างเนี่ยมาเรียงกัน อย่างเช่นเช่นใน major scale เนี่ยเราก็จะเห็นว่าโดกับเรเนี่ยมันห่างกัน หนึ่งเสียงหรือว่าสอง semitone หรือหนึ่ง step สอง half step นะครับว่า
เอานะถือเข้าไปทาง
เรกับมีก็หนึ่งโทน พอต่อไอมีกับฟาเนี่ย เดี๋ยวบอกก่อนนะ อันนี้คือโน้ตตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวที่เจ็ด แล้วก็ตัวที่แปดชื่อมันจะมาซ้ำนะตัวที่แปดกับตัวที่หนึ่งมันจะซ้ำนะครับโดกับโด ไอชื่อพวกเนี้ยไอไอลำดับนั้นมันมีชื่อเรียกด้วยนะครับ มันมีมันมีชื่อเรียกของมันโดยเฉพาะเช่น ตัวที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าโทนิก ก็จำไว้เล่นๆเนี่ย จำไว้หน่อยดีกว่า ตัวที่สองเขาเรียก supertonic
อืม
supertonic ก็คือเขียนเหมือนโทนิกเนี่ยแต่เป็น supertonic ตัวที่สามนี่เขาเรียก mediant
อ้าว ไม่ใช่อันนี้
ตัวที่สี่เขาเรียกว่า
มันคืออันเนี้ยต้องจดต้องจดเพิ่มครับ
subdominant
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ่ะก็ได้
ตัวที่ห้าก็คือ dominant เขียนเลื่อนๆแล้วลายมือยังไงวะ ตัวที่หก เขาเรียกว่า submediant อันนี้ควรจะรู้ไว้สักนิดหนึ่งก็ดีนะ submediant ตัวที่เจ็ดเขาเรียกว่า leading note ตัวที่แปดก็คือเหมือนกันโทนิก จำไว้สักหน่อยก็ดี <laughs> พวกนี้ถ้าจำไม่ได้ก็เรียกเป็นตัวที่หนึ่งสองสามสี่ห้าไป ตามเรื่องตามราวแล้วแต่ นี่ ไอการ การจัดเรียงของเอาไอ้เครื่องเสียงมาเรียงเนี่ย ถ้าเรา เราไล่เรากดคีย์ของคีย์บอร์ดกดตัวต่อต่อต่อกันไปเยอะ
ใช่ครับ
มันมันมัน มันมันจะห่างเขาเรียกมันจะห่างกันทีละครึ่งเสียงครึ่งเสียงเขาเรียกว่า chromatic scale เออ เราไอ้ไอ้ช่วงห่างครึ่งเสียงเนี่ยมันเรียง เราจะสังเกตว่าไอ้ major เนี่ยโดกับเรนี่ห่างสองครึ่งเสียง นะครับ เรกับมีก็สองครึ่งครึ่งเสียง ไอ้มีมีกับฟาเนี่ย
อันที่สองเลยนะ
มันแค่ครึ่ง
Supertonic
Supertonic
supertonic โอ้ลายมือไม่ได้เรื่องเลย
สาม median
จริงๆลายมือปกติลายมือผมสวยนะแต่ก่อนผมเขียนเขียนนี่โอ้เขียนเครปนี่ ใครก็ โอ้แต่ก่อนที่เขียนหัวเครปนี่เขียนแบบสวยมากเลย
Leading note
มาเขียนกับไอ้นี่แล้วลื่นไปหมด
ใช่ใช่ เขียนบนกระดาษมันไม่ถนัดมันไม่ถนัด
เขียนกระดาษไม่เหมือนกัน
แต่ก่อนว่า
มันไม่ลื่นใช่ไหม
แต่ก่อนคัดโน้ตเนี่ยนะ แต่ก่อนไม่มีมาพิมพ์อย่างเงี้ยโอ้โหต้องมาเขียนทีละตัวเขาว่าผมวาดโน้ต กว่าจะเสร็จหน้านะใช้เวลาเป็นชั่วโมง เขาก็จะมาจ้างผมวาดผมบอกว่าผมไม่รับจ้างหรอก
อืม
เพราะว่าไม่คุ้ม
เอาเอาเก้าอี้ไป
อ่า tonic supertonic mediant แล้วก็ subdominant M A M มันเขียนเนี่ย
เอ็นทีนะ
อ่านไม่ออก
M M A N T sub do โดโดเออ M
เอ็มแนน
dominant
โดมิเนนต์
ตัว N subdominant ตัวที่ห้านี่คือ dominant ตัวที่หก submediant ตัวที่เจ็ด leading note
Leading
ตัวที่แปดก็
Leading
เห็นเลย
tonic
โทนิก
มันมันมันจะซ้ำกันเนี้ยมันจะซ้ำกัน สำหรับ major scale เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองโดเรหนึ่งเสียง
เป็นอันเดียวกัน
สองสามเรมีก็หนึ่งเสียง